ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทมัตสึโมโตะนะครับ ปราสาทมัตสึโมโตะนี่เป็นปราสาทที่ ใหญ่อันดับ3เนาะแต่ว่าเป็นปราสาทเดียวที่ยัง ไม่ใช่ปราสาทสร้างใหม่อะพูดง่ายๆเป็นปราสาทที่ ยังคงความเป็น ดั้งเดิมอยู่ก็คือ ไม่ได้ถูกดัดแปลงแก้ไขหรือยังพังพังแล้วสร้างใหม่อะไรเลยนะครับ แต่ซากุระนี่รอบทางเลยสวยมาก อันนี้คือสะพานแดงทางข้ามเข้ามาคนเยอะมาก ที่จอดรถไม่มี ที่จอดรถไม่มีด้วย ด้านข้างปราสาทก็มีวัดด้วยนะครับ เราน่าจะไม่ได้ไปเราต้องรีบทำเวลา เดี๋ยวเราเดินเข้ามาในปราสาทมัตสึโมโตะกันเดี๋ยวรอไฟแดงก่อน สวยมากเลยอะ ดูหลังคาดูสิ่งก่อสร้างก็รู้ว่ามันของดั้งเดิมนะ อันนี้เป็น สะพานแดงเข้านะ คือเราเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้แต่ว่าเราออกเขาห้ามเข้าเลยเนาะตรงนั้น ปราสาทนี้ ถ้าเกิดว่าเรามาจอดรถจากด้านหลังตรงนู้นนะครับ โหรถเยอะมากอันนี้แนะนำถ้าขับรถมาต้องระวังเรื่องที่จอดรถนะนี่ขนาดว่าเด็กปิดเทอมเด็กเปิดเทอมยังมีคนเยอะขนาดเนี้ย สวยมากเลยอะปราสาทมันสวยมากนะ เนี่ยมันเก่าเป็นไม้เก่าๆเลยอะปราสาทดั้งเดิมเลยอะ คนเยอะ ซากุระกำลังบานสวยเลยอะ ดู มาแล้วยายหนูกำลังจะไปปราสาทมัตสึโมโตะแล้ว มาซากุระเพียบเลยชาแนลเอ้ยโชคดีจังเลย ฮะเห็นทั้งซากุระเห็นทั้งหิมะเลยเนี่ย ปราสาทสวยมากเลย
ไม่อุ้มเพราะเราเวลาเข้ามาดูเห็นไหมเขาไม่มีใครอุ้มเลยเห็นไหมเขาเดินหมดทุกคนเลยตรงนี้เขาห้ามอุ้ม
เขาคือเข้าไม่ได้หมดเลยเข้าได้ทางเดียวคือตรงนู้นเธอเห็นไหม ฝั่งนู้นเห็นปะเราต้องเดินอ้อมไปทางนี้
เออชาแนลไม่ยอม
ด้านหน้าปราสาทก็มีปลาคาร์ฟด้วย
こっ
เนี่ยดูความขลังดิ ถ้าปราสาทพวกปราสาทโอซาก้านะปราสาทฮิเมจิอ่ะมันสร้างใหม่ไง มันไม่ใหม่ๆเหมือนปราสาทใหม่อันนี้มันปราสาทเก่าเลยอ่ะ วิวนี้สวยมากเลย ทุกคนต้องไม่ได้วิวนี้เลยใช่ไหม ต้องถ่ายรูปซะหน่อยแล้ววิวนี้ ดูปราสาทใหญ่ๆสิ ใช่ไหม ใหญ่มากเลยอ่ะ สวยมากเลย
หมาม่าจูงนะ
สะพานแดงเข้าไม่ได้เสียดายจังเลยเข้าไม่ได้เพราะมันเก่ามากดูสภาพสิ ใช่นั่นแหละด้านหน้า โอ้โหสวยมากเลยปราสาทนี้ โอเคอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่เท่ากับปราสาทโอซาก้านะแต่ปราสาทสวยกว่า มันขลังมากเลย
ปลาตัวใหญ่จังเลย
โอ้ปลาตัวใหญ่มาก นางชอบดูปลาเหรอ
ปลาตัวนี้มันเยอะมาก
เหรอ
เยอะมากแต่ตอนนี้เยอะมากเลยเนี่ยชาแนลดู
อุ้ยน้องจับปลาด้วย
<laughs> ลึกไหมเนี่ย
นี่สะพานมันเก่ามากเลยสะพานตั้งแต่โบราณเลยนะ คือเหยียบแล้วพังเลยอะ
ขอดูชุดชาแนล
สวยจริงๆปราสาทนี้ต้องมาเลยคนเยอะมาก แปลกตรงที่ไม่ค่อยมีคนไทยเลยอะ มีเห็นมีแต่คนญี่ปุ่นเลย มันอาจจะมายากด้วยนะ แต่ซากุระกำลังสวยเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่มาก โอ้นี่สะพานแดงสวยมาก
จับไม่ได้เลยแล้วหล่นลงไปนะคะ
อยากจับปลาไง โหซากุระสวยมาก ยิ่งเข้าใกล้ด้านหน้ายิ่งสวยนะเนี่ย สวยมากเลยเธอชาแนลสวยไหมปราสาทอ่ะสวยไหม ปราสาทสวยไหมคะ
ไม่มองไปฉาเลยเด้อ
เดินไปเลยเธอเดินไปเลย โอ้ ท่านกำลังเดินมานะครับโอ้โหซากุระสวยมากแล้วก็มีภูเขาหิมะด้วยนะ นี่อันนี้ประมาณวันที่14 เมษายนนะ ซากุระบานสวยเลย เนี่ย อันนี้คือตัวปราสาทเนาะ ปราสาทดั้งเดิมของแท้เลย ดอกซากุระกำลังบานเลยค่ะ สวยมาก ปราสาท เนี่ยถ้าเรา ฟีลลิ่งแบบเราไปปราสาทโอซาก้าเนาะหรือปราสาทฮิเมจิอะดูก็รู้ว่าเหมือนสร้างขึ้นมาใหม่อะ แต่นี่มันของดั้งเดิมของแท้เลยอะไม่รู้กี่ร้อยปีนะ เนี่ยแม่เห็นไหมปราสาทที่พวกฮิเมจิพวก โอซาก้ามันสร้างใหม่มันพังแล้วมันสร้างใหม่อันนี้มันของดั้งเดิม
ยังไม่ได้
ยังเก่าอยู่เลยเห็นไหม โอซาก้ามันใหญ่กว่าแต่มันสร้างใหม่ ไปโอ้ยทางเข้าเจอทางเข้าแล้วชาแนล ซากุระสวยมากเลย
あ、20分だよね。まだ20分ある。11時20分でしょ。
เดินแบบไม่กลัวตกน้ำเลยนะชาแนลฮะ
ไม่กลัวน้ำไม่ต้อง ว่ายน้ำ
กลัวเขารู้อยู่ ลูกกลัวน้ำลึกอยู่ หมวกพี่เขาเท่มากอ่ะ โอ้โหสวย สวยสุด สวยมากเลยนะปราสาทเก่ามากเลยอ่ะ อันดับ3ของญี่ปุ่น ก็ฮิเมจิไง แต่ฮิเมจิมันปราสาทซ่อมไม่รู้กี่รอบแล้ว โหแต่ว่าคนเยอะเวอร์นะปราสาทเนี้ย ฮะ ไหนมุมเนี้ยเหรอ ไปแล้วถ่ายแล้วไปเตะอะไรล่ะชาแนลฮะ
ไม่เตะไม่เตะลูกไม่เอานะคะ
อุ้ยทางเข้ามาแล้วถึงทางเข้าแล้ว โอ้โหประตูก็เข้าก็ยังสวยเลย ซื้อบัตรตรงไหนอ่ะ300 เยน ไม่รู้ มีมิวเซียมด้วย อันนี้คือหน้าปราสาทเลยแต่ท่านมาหน้าปราสาทจะไม่เห็นตัวจะเห็นประตูปราสาทไม่ค่อยสวยนะ เข้านี่แหละเธอเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ซื้อหน้าปราสาท ก็ถ้าเราจะเข้าปราสาทเนาะเราจะต้องรอ 40 นาที ซึ่งมันนานเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ไป เราก็อยู่ข้างนอกสวยละ ข้างในก็คงไม่ต่างอะไรกับพวกฮิเมจิกับพวกโอซาก้า เพราะว่า มันก็จะเป็นแบบบ้านซามูไรมีดาบอะไรให้ดูอะไรเงี้ยนะ แล้วก็วิวจากข้างบน ซึ่ง ต้องรอดูคนอื่นมารีวิวแล้วกันเนาะเราแค่เดินรอบๆเฉยเพราะเราเดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าไม่ทันนะครับ ต้นสน สนญี่ปุ่นสวยมาก เราจะดูว่าถ้าเราเดินรอบปราสาทจะมีอะไร โอ้โห อันนี้เราเดินมาด้านข้างแล้วเนาะ
คนอื่นเลยไม่ดีเลย มาดูเตะนะคะ
มาเกาะวิ่งมาก่อนมามานี่เอง อ๋อ ถ้าเราออกตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ อันนั้นเป็นประตูอีกด้านหนึ่ง ก็จริงๆถ้าจะมาน่าต้องเผื่อเวลาประมาณสัก3 ชั่วโมงเนาะ ก็แค่รอหน้าประตูก็40 นาทีแล้วอะ ไม่เหมือนพวกปราสาทอื่นมันก็จะรอไม่นาน เพราะจริงๆโอซาก้าที่ไปก็รอนานนะ ถ้าจำไม่ผิดเข้าคิวซื้อตั๋ว นี่อันนี้ก็ออกมาที่สวนสาธารณะแล้วโอ้ซึ่งสวยมาก สวยมากเลย เอาที่พื้นให้นางก็ได้เธอ ที่พื้นอะ แล้วเก็บให้นาง นี่ดอกซากุระ เก็บจากพื้น เก็บจากพื้นก็ไม่ให้เก็บเหรอ เอาเหรอ โอ้โห สวน อันนี้น่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ถูกทุบที่พังไปแล้วนะ เขาเลยต้องทำอันนี้ไว้เนี่ย สิ่งปลูกสร้างที่พังไปแล้ว เขาจะชอบไม่สร้างใหม่นะ แต่ว่า ทำเป็นไอ้นี่ไว้ว่าเนี่ยมันพัง นั่นปราสาทนะครับ ถ้ามองจากด้านข้าง พื้นหลังนี่เป็นภูเขาหิมะเลยนะ เห็นไหมด้านหลังเป็นภูเขาหิมะ สวยมากเลยวิวตรงเนี้ย เอ๊ะแล้วมันเดินเข้าไปได้เหรอ อ๋อได้ เข้าทางนู้น คงจะเขียนว่าบ้านใครบ้านใครด้วยแหละตรงเนี้ย
ภูเขาด้านหลังโอ้โหสูงมากเลย
เราจะไปแถวนั้นแหละ โอ้โหสวยวิวเนี้ยมีเห็นปราสาทด้วย ไหนๆก็ไม่ได้ขึ้นแล้วเข้าไปอีกสักรูปไหมเธอวิวนี่สวยนะ เนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นพวกบ้านคนหรือคนขุนนางอ่ะที่พังไปแล้วแต่เขาไม่ได้สร้างใหม่แต่เขาเหลือที่ไว้อ่ะ สวยมากเลยซากุระรินเต็มทางเลย ตรงไหนตรงนี้นะ โอเค โอ้โหซากุระสวยมากเลย สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาช่วงกลางๆเมษานะถ้าคุณเข้าโตเกียวคุณไม่เห็นซากุระละแต่ถ้ามานากาโน่มันยังบานอยู่นะบอกให้ เนี่ย
แล้วนู่นคุณที่เขาเดินอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
ไปดูซากุระข้างบนไหมชาแนล
ฮะ
เนี่ยเขาดูวิวซากุระกันข้างบนหน่อยดูไหม อุ้ยสะพานสวยว่ะเธอ
สวยมาก
เออมันพันจมสีชมพูไง ต้นเนี้ยสวย เหรอเดี๋ยวถ่ายตรงนี้รูปหนึ่ง โอ้โห
<laughs> หงมาเรียกหงมาเร็ว
หงมาหาชาแนลเรียกหงมาเหรอ
หงมาหาชาแนลเร็วเรียก
หงกำลังรอกินน้ำหรือเปล่าตรงนั้นนะ
อืม
เฮ้ยแต่ตัวมันใหญ่นะ
หงจะมาหาชาแนลหรือเปล่า
เธออุ้มได้ไหม ซากุระมันสวยจริงๆ โอ้โหสวยมากสวยมาก อันนี้พันธุ์สีชมพูนะมันมีสองพันธุ์ไงซากุระสีชมพูกับสีขาว ข้างหลังนี่เป็นวิวนี่เลยนะวิวภูเขาหิมะ ยังมันละลายไม่หมด เดี๋ยวเราไป ยายหนูไปไหนละโอ้ยหมาชิบะ โอ้โหทางเดิน
เอาของอาม่าเหรอ
โอ้โหตรงนี้ก็สวยนี่มีบ้านคน นี่
หมาพันธุ์อะไรคะ ชิอะไร
บานสะพรั่งนี่มันวันที่ไหน14 เมษาโอ้ไม่ชน14 เมษา14 เมษาบานอ่ะแต่ถ้าไปโตเกียวนี่บอกเลยว่าไม่เหลือแล้วนะ คือถ้าเกิดว่าเราจองตั๋วมาเที่ยวสงกรานต์เนาะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยผมแนะนำเลยว่า ให้มานากาโน่นะ เพราะว่าถ้าอยู่โตเกียวคุณไม่เห็นซากุระแน่นอน อย่างมากเห็นต้นสองต้นเท่านั้นแหละอันนี้มันบานทั้งแถบเลย โอ้โหชาแนลอยู่ใกล้มาก
มีดอกตรงนี้
มันเรียกว่า
สวยไหมดอกซากุระสวยไหม
มันคือเกสรดอกไม้
มันชอบ
ผึ้งมันชอบกินน้ำหวาน
อ๋อเหรอเพิ่งมันชอบกินเหรอเก่งจังเลยมา let's go
ก็ชอบกินเหมือนกัน
なんかขึ้นนั่นเหรอ
โอ้โหอลังการมากเลยซากุระเป็นแถบเลยอ่ะ นี่คนญี่ปุ่นรู้นะว่าให้มาที่เนี่ยถ้ามาคนไทยไปโตเกียวนี่คือไม่เห็นอะไรนะบอกให้ นี่กำลังร่วงด้วยเนี่ยบางต้นอ่ะ สวยมากเลยตอนมันร่วงลงมา เขาว่าต้นซากุระสวยสุดตอนมันกำลังจะร่วงนะเพราะว่ามันจะปลิวโอ้โหสวย
เขาบอกว่า ผึ้งมันชอบมากินน้ำหวานที่เกสร
แล้วเอาไปทำอะไรคะ
ด้านหลังปราสาทสวยมาก สวยมากเลย
止まらないよ。
ถ่ายให้เห็นปราสาทด้วย
ถ่ายแล้วอู้นี่ภูเขาหิมะ สวยมาก อะไร
กล้าขึ้นไปไหม
พยายามขึ้นไปไหน พยายามขึ้นภูเขาเหรอเดี๋ยวได้ขึ้นแน่นอนค่ะ ต่อจากนี้แหละ โอ้โหจุดนี้ปราสาทเลย สวยมาก โอเคครับเราเดินรอบปราสาทแล้วเนาะกลับมาที่เดิมแล้วที่จอดรถเรา โอเค โอเคครับก็จบการรีวิวปราสาทมัตสึโมโตะเพียงเท่านี้นะครับ บอกเลยว่าถ้ามีเวลาให้มานะ ปราสาทดั้งเดิม ที่ไม่ได้ถูกดัดแปลงแก้ไขอะไรทั้งนั้นนี่เก่าแก่ที่สุดแล้ว สวยที่สุดแล้ว